สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พาพี่น้องมาดูต้นทุเรียนนะครับกำลังจะตายดูครับเนี่ย ใบจะร่วงหมดแล้วครับใบแห้งใบจะร่วงหมดกำลังจะตายครับตอนนี้เราก็จะมาลองใช้กิ่งทองและก็เรดลาวานะครับ ดูเลยครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะถ่ายไปดูใกล้ๆนะครับโอ้โหนี่ครับใบจะร่วงหมดแล้วครับเนื่องจากว่ารากเน่าโคนเน่านะครับแล้วก็มีเชื้อรา กินต้นนะครับมันก็เลยแห้งเฉากำลังจะตายครับ สวนนี้ทั้งสวนเลยครับเขาต้องการให้เราทดลองต้นนี้ก่อนที่มันโทรมนี่นะครับ ถ้าต้นนี้ฟื้นนะครับเราถึงจะไปฉีดต้นอื่นนะทั้งสวนเลยครับพี่น้องครับตอนนี้ครับโอ้ดูมันแห้งกำลังจะตายแน่นอนครับเนี่ยครับ
โอเคครับ คุณยายจากต้นทุเรียนที่มันจะตายเนี่ย หลังจากที่เราฉีดกิ่งทองไปแล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ
อ้าวพูดไปเลยครับ
ดีขึ้น
แล้วใบเป็นไงมั่ง
ตอนนั้นมันจะ ตอนนั้นใบมันแห้ง ทีนี้มันคืนขึ้นแล้ว รัดแล้ว
คืนขึ้นแล้วเนาะดีใจไหมดีใจไหม
ดีใจจ้ะ
ไม่ตายแล้วใช่ไหมทุเรียนเนี่ย
<laughs> ไม่ตาย
โอ้นี่ครับนี่ครับ จากที่เมื่อก่อนใบกรอบแห้งนะครับ ตอนนี้เขียวปื้น เขียวดำเขียวดีมากเลย
จ้ะ
ดีไหมยาย
ดีค่ะ
ใช้อะไรนะ
ยาอะไร
ยาอะไรกิ่งทองนะ
กิ่งทองค่ะ
กิ่งทองใบหยกเนาะ
กิ่งทองใบหยก
ครับขอบคุณครับคุณยายครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณยายฉีดตัวไหนไปบ้างครับ ต้นทุเรียน
กิ่งทองใบหยกค่ะ
ฉีดแล้วเป็นยังไงบ้าง
รัดใบขึ้นค่ะ
รัดใบขึ้นมาใหม่เลยเนาะ
จ้ะ
แล้วพอใจไหม
พอใจค่ะ
ดีใจหรือเปล่าที่ทุเรียนไม่ตายแล้วเนี่ย
ดีใจค่ะ ถ้ามันดีจะติดตามเรื่อยๆ
ครับผม ฉีดกี่ครั้งแล้วเนี่ย
สองครั้ง
2 ครั้งเนาะ โอเค แล้วฉีดต้นอะไรบ้าง
ฉีดเงาะฉีดทุเรียนฉีดสารพัด